คุณ AlexandrWang ผู้ร่วมก่อตั้ง Scale AI บริษัทที่เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มสำหรับสอนและพัฒนาโมเดล AI ปัจจุบันครับมีหลาย ๆ บริษัทที่อยากจะสร้างโมเดล AI ของตัวเองขึ้นมา แต่หนึ่งในข้อควรสำคัญก็คือการมีข้อมูลที่ดีและข้อมูลที่ถูกต้อง ซึ่งคุณหวังก็มองว่าต่อให้มีอัลกอริทึมที่ดี และมีชิปแรงขนาดไหน แต่ถ้าข้อมูลไม่ดี AI ก็จะไม่มีทางพัฒนาได้เลย ดังนั้นครับประสิทธิภาพของ AI เนี่ยจะขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ ความแม่นยำ และปริมาณข้อมูลที่ถูกจัดเตรียมไว้ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้ก็เปรียบเสมือนกับสารอาหารที่จะหล่อเลี้ยงให้ AI เนี่ยค่อยๆเติบโต จุดนี้เองที่ Scale AI ใช้เป็นโอกาสทางธุรกิจ ก็คือการสร้างแพลตฟอร์มที่เปิดให้ AI เข้ามาเรียนรู้ผ่านตัวอย่างและข้อมูลที่แพลตฟอร์มจัดเตรียมไว้ให้ เสมือนกับโรงเรียนห้องสมุด หรือว่า Google ให้กับ AI นั่นเองครับ โดยข้อมูลที่ Scale AI เขาใช้ในการสอนและพัฒนา AI ก็มีทุกรูปแบบตั้งแต่ภาพ เสียง วิดีโอ บทความ หรือว่าคำพูด แต่ก็จะต้องผ่านการตรวจสอบจากมนุษย์ก่อน เพราะคุณหวังเชื่อว่ามีแค่มนุษย์เท่านั้นที่เข้าใจบริบท และสามารถที่จะใส่คำอธิบายให้กับชุดข้อมูลเหล่านั้นได้ ก่อนที่มันจะถูกป้อนให้กับ AI ยกตัวอย่างลูกค้ารายแรกของ Scale AI ครับ ก็คือระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติของรถยนต์ ตอนนั้นปัญหาใหญ่ของระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติของรถยนต์ก็ไม่ใช่ว่าบริษัทเนี่ยไม่มีข้อมูล เพราะจริง ๆ แล้วบริษัทมี footage ในการขับรถนับล้านล้านกิโลเมตร แต่ว่าสิ่งที่ขาดไปในตอนนั้นก็คือชุดข้อมูลที่ถูกจัดระเบียบ และผู้ที่จะมาจัดระเบียบข้อมูลที่เข้าใจบริบทการขับรถได้ดีที่สุด ก็คือมนุษย์ที่มีประสบการณ์นั่นเอง โดยสิ่งที่ Scale AI แยกเตรียมไว้สำหรับฝึกฝน AI ก็คือข้อมูลทางด้านการขับขี่ที่ถูกจัดระเบียบไว้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายดาวเทียมและข้อมูลแผนที่ ข้อมูลภูมิประเทศที่มีทั้งรูปแบบเทคโนโลยี LiDAR และเรดาร์ ภาพถ่ายสภาพแวดล้อมขณะขับขี่ เช่น เส้นทางจราจร หรือว่าป้ายสัญญาณ และนอกจากกลุ่มยานยนต์อย่างเช่น Toyota และ General Motors แล้ว ลูกค้าของ Scale AI ก็มีตั้งแต่ Google ที่ใช้ข้อมูลที่ถูกตรวจสอบจาก Scale AI สำหรับเทรน AI โมเดลของตัวเอง OpenAI ผู้พัฒนา ChatGPT ที่ใช้ฐานข้อมูลของ Scale AI ในการปรับปรุงโมเดลภาษาของตัวเอง หรือกระทั่งหน่วยงานรัฐบาลสหรัฐ โดยเฉพาะกองทัพ ในโครงการที่เกี่ยวกับการใช้ AI เพื่อความมั่นคง เช่น การวิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียม การสอดแนม และระบบป้องกันอัตโนมัติ จุดเปลี่ยนสำคัญของ Scale AI ก็คือการที่ Meta ขอทุ่มเงินเกือบ 5 แสนล้านบาท เพื่อแลกกับหุ้น 49% ทำให้ Scale AI กลายเป็นบริษัทที่มีมูลค่ามากกว่า 980,000 ล้านบาทแล้วในตอนนี้ และหนึ่งในข้อตกลงที่สำคัญของดีลนี้ก็คือการที่ Meta จะได้ตัวคุณ AlexandrWang เข้าไปร่วมทีม Super Intelligence และตอนนี้ที่อายุ 28 ปี คุณ AlexandrWang มีมูลค่าสินทรัพย์รวมแล้ว 120,000 ล้านบาท